อ่ะผมขอชิมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะชิมเลยค่ะ
นี่ร่วนมากเลยนะเนี่ยหมูอ่ะให้ผมตักเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้พอ อืม รสชาติโดนจริงๆโอ้โหเผ็ดร้อนเผ็ดรู้สึกเลยอ่ะ
นายฝรั่ง
หูดับหูดับ
หูดับไปแล้ว
หูดับไปแล้ว
คุณวิลลี่
เนี่ย โอ้โหหูดับหูดับจริง
ฮะ
บอกเลยตะกี้เรียกนะไม่ได้ยินเสียงอะไรได้ยินแต่วิ่ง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 
พูดเป็นเล่น ต้องคำโตๆอย่างนี้ไปเลย
โอ้ยเป๊กเป๊กใจเย็นโอ้เผ็ดแน่นอน
โอ้โห
โอ้
อร่อย
อันนี้แรงจริงอันนี้อร่อยคือถึงเลยฮะอันนี้ถึง